สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาว iMIO ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเอารถนะคะ iMIO ของเรานะคะ ไปส่งที่สาขาใหม่ของเราค่ะ คือสาขาอะไรบ้านโป่งนั่นเองจ้า เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่าสาขาบ้านโป่งจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถ iMIO นะคะ อยู่บนรถ SUV ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะพาน้อง SUV คันนี้นะคะ ไปส่งที่สาขาบ้านโป่งค่ะ ภายในรถนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ น้อง iMIO ของเรา SUV รุ่นนี้นะคะ มีแอร์ด้วยนะคะ จอสามารถฟังเพลงได้ต่อบลูทูธฟังเพลงได้เลยค่ะ หน้าจอนะคะเขาจะบอกว่าวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แล้วนะคะ บอกหมดทุกอย่างเลย มีพนักพิงที่วางแขนให้ด้วยนะคะ ไปไฟเขียวกันแล้วไปต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเหลืออีกโลกว่าๆนะคะ ก็จะถึงสาขา บ้านโป่งแล้วนะคะ ข้างหน้านะคะ จะเป็น หาดใสบ้านโป่งนะจ๊ะ สวยมากเลยค่ะ iMIO ของเรานะคะ ขึ้นสะพานสูงได้ไม่มีปัญหาค่ะ ไปเลยจ้า ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ อำเภอบ้านโป่ง ถึงแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ iMIO สาขาใหม่ของเราค่ะสาขาบ้านโป่งค่ะ ค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้นะคะเรามีสาขาใหม่ของเรานะคะ ล่าสุดเลยอยู่ที่บ้านโป่งนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจน้อง iMIO นะคะรถไฟฟ้า 100%นะคะทุกรุ่นให้มาดูได้ที่นี่จะพบกับน้องกีตาร์นะคะ แล้วก็รถไฟฟ้าทุกรุ่นเลย สามารถมาทดลองขับได้ ส่วนที่อยู่และเบอร์โทรเดี๋ยวเราจะลงให้อยู่ตรงนี้นะคะ มาเจอกับน้องกีตาร์และทีมงานได้เลยที่นี่ค่ะสาขาบ้านโป่งนะจ๊ะ